กูมันเข้าบีเว้ยไม่ต้องไปเอหรอกจริง อยู่กันบีนี่แหละ
มันเข้าเอกิจ
มันเข้าบี
มันเป็นมารยาทคนที่เล่นตานี้อะตาแรกมันจะเข้าเอมารยาท
ตอนแรกเข้าบีดิมันมากองกันข้างหน้าแล้วเนี่ยกูสัมผัสได้บอยเชื่อกูปะ
มันรู้สึกยังไงวะเวลามันมากองอะ
เดี๋ยวกูรอฟังเสียงเลยบอยกูว่ามันอยู่นี่เราเว้ย มึงไม่ต้องสแกนเลยบอยเดี๋ยวกูสแกนแทนมึงเอง รอแป๊บนึงมึงเก็บสแกนไว้เลยบอยเก็บไว้ใช้ตอนที่มันอยู่ใน site อะ นี่ไงมาแล้วบอยมันเข้ามาจริงเว้ย
ได้อะไรกิจให้กูสแกนละ
มันไม่สแกนมันเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่มีกิจไม่มีสักตัวเลย
ไม่มีก็เฮียเลยเนี่ยมาแล้ว
ไม่มีสักตัวพ่อตายไอ้เหี้ย
ก็กูบอกแล้วว่ามาแล้วบอยไม่เชื่อกู
มาแล้วลูกจ๋ากบขโมยที่หนูอยากได้กบขโมยที่หนูอยากใส่
นี่ไงเห็นปะ
ที่ไม่คือ
อุ้ย
มียิบไหมทุกคนดูหน่อย
อุ้ย
มิดไม่มี
อุ้ย โคตรโหดเลย
อะไรเล่นปืนอะไรเล่นปืนอะไรเล่นปืนอะไร
เอ้ยเพื่อนรัด เฮ้ยจะเอ็ดหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนเอ็ดวะ เฮ้ย
ว่าพระเอกแล้วล่ะเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่เหรอ เฮ้ยเมื่อกี้โคตรเลวอะกิจใครมันลาดกูวะ
ก็นี่ไงตัวที่โดดอยู่เนี่ยบอยรัดมึง กูดูกล้องมันอยู่
ใครโดด
ตัวสโมกเราเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเก่งกูสุดมึงกู
ลองหาพ่อมึง
เนี่ยมันรักกูเหรอกิจ
<laughs> ได้เพื่อนแล้วมึงได้เพื่อนแล้วบอยมึงได้เพื่อนแล้ว
เฮ้ย
หยุดดิ
ไอ้เหี้ยมันลากกูแม่งไอ้เหี้ยโควี่ไอ้สัตว์โคอี้อ่ะ
มึงรู้ว่ามันยิงแค่ทีเดียวเลยเว้ยเพียงเดียวแม่งศัตรูนอนเลย
ไอ้เหี้ยกูแบบ จุกไปจุกมาขวาซ้ายยิงพุงมันเนี่ย
ก็มึง reload กระสุนนะเพื่อนก็เก็บงานต่อดิเรื่องมัน low มากอะกูรู้เว้ยมึงยิงหมดไปขนาดนั้นนะโคตร low อะมันยิงมันเม็ดเดียว
แม่งกูเอง มึงพูดกับพี่บอยดิพี่บอยเอง
มันอยู่นี่บอย นี่ไงมาแล้วบอยเห็นไหม ครูแม่งเก่งจริง
มานี่เว้ย
เออกูรู้แล้วบอย
มา เอ
มันน่าจะโยกกลับไปแล้ว มันไม่เข้า มาแล้วมันเข้าบอยมันเข้า โอ้ยมีเจ็ตด้วยว่ะ เฮ้ยบอยอย่าเพิ่งกลับดิมึงกลับไปแล้วกูอยู่ไงอะเนี่ย
กูดักเนี่ยกูดักมุมเนี่ย
ทำดีบอย เอ้า ไม่ได้คุยกันไว้อย่างนี้ไอ้เหี้ย
โอ้เย็ดไม่ยิงไม่ถูก
<laughs>
เจ็ดไอ้เจ็ดโดน77เว้ย 77
กูตายไปแล้วบอย
เอาไซเฟอร์คือใครนี่
ไม่ใช่กู กูก็บอกอยู่ว่ากูเล่นเจ็ต
เฮ้ยกูนึกว่ามึงเล่นไซเฟอร์ตลอดเลย
จริงเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้
เออ
ยเป็นไง ครบไปจริงละ อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ย damage กูเพสัตว์77อ่ะกูยิงไปก่อนไอ้เหี้ยมึงไม่เก่งอะไรหรอก
มันไงควักพกมาละ
โม้ไอ้เหี้ยไม่โดนหรอกกูบอกเลย
มึง
กูคอยดูนะ
ก็มันอยู่ใน site ไปเดี๋ยวกูต้อง mark ให้เพื่อนหย่อนไป
ต้อง mark หรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ยตรงที่กู mark อะเต็มไปหมดอะ มึงอย่าเห็นเหมือนโปรดิมึงรู้ได้ไงว่าคือตัวอยู่อย่างนั้นนะมึงไม่รู้ได้ไง
มันอุดรูนั้นไงแบบว่าอุดรูยาวไว้อะมันจะได้เอาลูกซองไปอัดมุมอะเข้าใจไหม
ไม่ก็อยู่ข้างใน site หมดเลย เห็นไหม
โอ้ยกินโอ้ย
กูก็พูดอยู่มันอยู่ใน site
อะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะ
ซ้ายมือ เออแค่นั้นแหละ
อุ้ยอุ้ยไม่อุ้ยไม่เก่งเลยควาย
<laughs> ไปด่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มาฆ่า5 ตัวนะ
แล้วไงวะบอยกูฆ่าตั้งหนึ่งอะ
Ingat ka. Don't get stabbed. Bad way to go.
แต่กูสแกนโดนอ่ะถ้ากูไม่สแกนไม่รู้หรอกว่ามันมาเนี่ยจริงๆ
จริงกูเชื่อมึงบอยกูเชื่อมึงเสมอเลยเพื่อน
ขอบคุณกู ดีนะที่มีคนเชื่อกูเนี่ย
แล้วกูคิดผิดหรือที่เชื่อมึงเนี่ย
มึงคิดถูกแล้วเพราะว่ากูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ
สุดยอดบอย เดี๋ยวกูจะเข้าไปยิงเลยเว้ยกูมันมานี่แหละ
มานี่เหรอ มึงรู้ได้ไง
สัมผัสจิตสัมผัสมันบอกกู
แต่กูสกงไปนะ
อย่าเพิ่งบอยอย่าเพิ่ง
Scanning ahead.
ไม่มาบ่บอย สัมผัสแตกฉานเพื่อน
มันอาจจะซ่ออยู่เหยียดมึงรอไว้
เอ้ยแต่ว่ามันยังไม่เข้าเลยนะมิดหรือเปล่าวะบอย
กูเช็คให้
นั่นไงเพื่อนพูดแล้วเห็นไหมคนไทยด้วย
พูดว่าอะไร
มิดเมื่อกี้มันบอกสำเนียงโคตรไทยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยหัว
กูทำไงทีนี้
ทำใจอ่ะ กิมอยากออกไปนะเลน่าดัก
ไปกลัวไอ้เหี้ยอะไรอะบอย
มันต้องกดชิปเว้ย
นี่ไงกดอยู่บอย
เสียวเสียว ข้างในกิจจริงๆเชื่อกูดิ
Spike planted. Last player standing.
เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ โอ้ยยุบไปคาบินอ่ะ
เป็นไงบอยให้กูจริงสักทีอะ
เอ็ดดัก
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
บุ้ยวิ่ง ไอ้เหี้ย
เชี่ยเอ้ย ไม่มีใครมาเลยวะ
คือมึงรู้ได้ไงเพื่อนคนไทยเพื่อนพิมพ์เขาว่าเอเนี่ยนะแล้วมึงรู้เลย
ไม่มันพูดสำเนียงไทยบอย กูไปก็ได้เฮียกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์งอนแม่เย็ดโหดกันใช่ไหม
กินมึงโหดเกินไอ้เหี้ยมึง
กูหนีละ
กูต้องบันทึกมึงเข้ากินเนสบุ๊กแล้วตอนนี้
<laughs> ตัดตะเคียอะไรบอย
ความโหดของมึงเอาไว้
สถิติไหนวะเพื่อน
ว่าทุกคนต้องรู้เว้ย
เนี่ยถือออฟแล้วส่งพลังบอย แค่กูได้โชว์แค่นั้นพอเว้ย
ยอดอะฝีมือมึงแบบว่า100 คนหนึ่ง มีคนหนึ่ง
มึงง่วงใช่ไหม
Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike.
จริง
กูมึงเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
กูว่าตานี้มันมานี่ว่ะบีอะ
ใช่กูก็วางนะกูมาอยู่บีเหมือนกันเลยบอย
ตานี้จะเป็นสูสีอย่างว่ากิจมันแบบว่า
ไม่นะไม่สูสีบอยเราเสียเปรียบต่างหากเมื่อกี้มัน2-1แล้วเนี่ยเห็นไหม
เออว่ะ
สูสีอะไรเราเสียเปรียบชัด
แต่มึงเล่นดีนะใช่ไหม
ๆหรอ ถ้าดีกว่านี้คือกูจะไม่หนีบอยแต่เมื่อกี้กูหนีไป
ไม่ดีแล้วกิจเขาบอกว่าคนที่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ชนะในสงครามก็ต้องมีแพ้มีชนะเว้ย
เข้าที่หัวเลยนั่งทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงโคตรเก่งอ่ะ มิดอะมิดแตก
มันน่าจะเข้านี่ต่อบอย
มันอยู่มิดอ่ะ เจอใคร
กูกลัวแล้วเนี่ยบอยกูกลัวแล้ว ยิงไอ้โคตรเหี้ยเลยเฮ้ยมิด
เพื่อนดูอยู่เพื่อนดูอยู่
เดี๋ยวเพิ่งก็ตายแล้วบอย เห็นไหมกูเพิ่งพูด มึงแค่อยากเป็นราย
สไปตก
Spike down mid.
มึงแค่อยากเป็นรายต่อไปก็พอเว้ยบอยกูขอร้องจริงๆ
กูเกิดไปเนี่ยกูเกิดเป็นลายต่อไปแล้ว
กูก็กลัวนะเนี่ย
โอ้กระสแกนแบบ เฮ้ย
อะไร ร้องทำเหี้ยอะไร
เข้ามิดมันเข้ามิดมิดมาบีเว้ย
มิดไหน มันติดกับดักไม่ใช่เหรอ
อะไรแล้วทำไมธนูกูถูกทำลายวะ
อาจจะอยู่มิดอะไรแต่ว่ามันยังไม่เข้าไงบอยรอก่อน เฮ้ยแล้วมันวิ่งไปเอวะเงียบอย่างนี้จะไปตกไหน
30 seconds left.
โอ้ยเชี่ยอยู่มิดอยู่มิดมันยิงโดนกู
ไม่ได้ยินเสียง กระสุนปืนเลย
เฮ้ยนี่ไงมิด
เฮ้ย
โอ้ยมันรู้ แย่ แล้ว
Out of my way. 10 seconds left.
โอ้ยแม่งข้างบนกู
Last player standing.
อุ้ย
จะยิงอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ย
หัว เอ้าโอ้ยเหี้ยบอกอู
โอ้เหี้ย้ กูจะยิงอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้แม่ง
เป็นไรอีกแล้วเพื่อนกู เช็คมิดก่อนมีหรือเปล่า กูจะไปไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูดู
ไปมันเลยอะ
Spike planted.
ถือว่ายิงโดนมันเป็นนัดหนึ่งไงเอา
เช็ดโกโลเช็ดโกโล
อ้าว
เช็ดโกโล
One enemy remaining.
เอ อเช็ดโกโลแต่ยิงไป 38อะบอยยิงไป38กูบอกเพื่อนโลอะเป็นไง
เหี้ยว่าสัตว์
เออเฮ้ยทำไม
ไปยิงไปเท่าไหร่นะ
38
ดีแล้วทำให้เพื่อนกล้าเข้าอีกกูยิงเลน่าไปเยอะเมื่อกี้เลน่าบอกอย่ายิงกูอย่ายิงกูเหี้ย
กูอยากได้โอดินคืนอะเฮ้ยโอดินเฮ้ยขอบคุณอ้าว เฮ้ยได้ปืนคืนไปแล้วกูขอบคุณขอบคุณขอบคุณอ้าว
เบื่อ
เอากูซื้อปืนให้แล้วเอากูซื้อปืนให้แล้ว กูสั่งเก็บปืนให้กูเฮียน่ารักจริง คือเจ๊คิดว่าจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะเจ๊
กูว่าเก่งมาก
ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย
มันปานั่นโดนหัวตอนมันบินอ่ะว่ามันเก่งไหม
ไม่เก่งอะแต่เมื่อกี้โดนโอดินกูยิงอะนิ่งเลย
เออแต่หลายทีแล้วแต่มันรู้นะว่ามึงอยู่มุมไหนที่มันกระโดดหันหน้ามา
มันไม่เคยรู้อะไรหรอกเว้ย
เยอะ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  โอ้เลน่า60อีกแล้ว60อีกแล้ว ข้างล่างเว้ยในไซส์เข้าไปแล้ว
เออได้ยินเสียงอยู่บอยกูรอสโมกหายก่อน
มีกระโผล่ไปนะมันเห็นปืน
Spike planted.
เฮ้ย จากไหนอ๋อด้านหลัง
หลัง
Here. Last player standing.
เอ อ
Like I never left.
สวยกิจ
Player standing.
<laughs> กูกดพุ่งผิดบ่อย
เฮ้ยอะไรคือพุ่งเข้าพุ่งออกได้สองทีเหรอ
ไม่คือกูจะกดพุ่งไปข้างหน้าเว้ย